สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่ทางด้าน องค์กรบริหาร อวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่านาซาเนี่ยนะครับได้ปล่อยเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์จิ๋วเป็นเครื่องมือในการสำรวจลงบนดาวอังคารได้สำเร็จมันก็สามารถที่จะเก็บภาพพื้นผิวของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเคราะห์สีแดงเนี่ยนะครับส่งกลับมายังศูนย์บัญชาการบนผิวโลกซึ่งมีบางภาพที่สร้างความตื่นตะลึงแก่เจ้าหน้าที่เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าเป็นซากของยานหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณโดยมีบางส่วนฝังจมอยู่ใต้พื้นผิวของดาวอังคารขณะที่ชิ้นส่วนที่เหลืออยู่เหนือพื้นผิวนั้นมีลักษณะคล้ายแคปซูลลงจอดและก็ร่มชูชีพของยานอวกาศขนาดเล็กครับ โจนาธานแม็กดาวนักดาราศาสตร์ซึ่งประจำการอยู่ที่ศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์รัฐแมสซาชูเซตส์ได้โพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์อย่างติดตลกว่าตามหลักการแล้วนี่คือเศษซากของยานบิน ของมนุษย์ต่างดาวที่ตกลงบนดาวอังคาร ซากชิ้นส่วนที่ปรากฏในภาพถ่ายของเฮลิคอปเตอร์จิ๋วนั้นเป็นซากของยานอวกาศที่ตกลงบนดาวอังคารจริงๆแต่ในกรณีนี้มนุษย์ต่างดาวสำหรับดาวอังคารก็คือชาวโลกส่วนซากยานดังกล่าวหลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นซากของยาน Perseverance ซึ่งเป็นยานสำรวจของนาซา รุ่นก่อนหน้านี้ที่ถูกส่งไปยังดาวอังคารเมื่อปี 2563 แล้วก็ลงจอดที่พื้นผิวของดาวอังคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นอกเหนือไปจากภาพถ่ายที่ชวนให้ตกตะลึงกับบรรยากาศและชวนให้จินตนาการถึงเรื่องราวในรูปแบบนิยายวิทยาศาสตร์แล้ว ภาพถ่ายจาก เฮลิคอปเตอร์จิ๋วยังมีส่วนช่วยอย่างมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในการทำความเข้าใจและวางแผนสำหรับการนำยานอวกาศลงจอดบนพื้นผิว ดาวอังคารในอนาคต ตามข้อมูลของนาซานั้นเนี่ยการลงจอดบนดาวอังคารจะกระทำด้วยความเร็วสูงและเป็นเรื่องที่อันตราย ยานพาหนะที่เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารอาจหมุนควงสว่านสู่พื้นผิวได้ด้วยอัตราความเร็ว 12,500 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ 21,000 ขออภัยหรือประมาณ 20,116 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับความร้อนจัดและก็แรงโน้มถ่วงมหาศาล การได้ศึกษาสภาพของซากยานที่เคยลงจอดจะช่วยให้ทีมงานสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการและก็แผนการที่จะทำให้ยานอวกาศลงจอดได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ภาพถ่ายที่ได้จาก เฮลิคอปเตอร์จิ๋วนั้นเนี่ยในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการที่จะนำไปสู่การวางแผนและก็การศึกษาเพื่อที่จะพัฒนายานอวกาศนำลงไปจอดในดาวอังคารครั้งต่อไป ตอนแรกเนี่ยถ้าเห็นแต่ภาพถ่ายนะครับคุณผู้ชมครับก็คงจะต้องสงสัยอย่างแน่แท้ว่า ก่อนหน้านี้ มีใคร ได้ไปสัมผัสพื้นผิวดาวอังคารก่อนมนุษย์เราหรือไม่แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับนาซาก็เฉลยออกมาว่ามันเป็นซากยานที่นาซานั้นเคยส่งไปก่อนหน้านี้เมื่อปี 2563 แล้วก็ลงจอดที่พื้นผิวดาวอังคารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเกิดการระเบิดแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างภาพถ่ายของเฮลิคอปเตอร์จิ๋วได้มีการถ่ายส่งกลับมายังโลกในปัจจุบันนี้แหละครับ